คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้ประกาศข้อจำกัดการส่งออกสินค้าให้กับบริษัทจีนหลายสิบแห่งรวมถึง Inspur Group ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์และหน่วยงานของ BGI Research บริษัทวิจัยพันธุกรรมโดยสหรัฐระบุว่าบริษัทเหล่านั้นดำเนินกิจการที่ขัดต่อความมั่นคงของชาติและผลประโยชน์ด้านการต่างประเทศของสหรัฐกระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้เพิ่มรายชื่อบริษัทจำนวนหนึ่งเข้าไปไว้ในบัญชีดำสำหรับความพยายามที่จะนำเข้าสินค้ามาจากสหรัฐเพื่อสนับสนุนความพยายามในการปรับปรุงกองทัพจีนให้ทันสมัยรวมถึงการสนับสนุนกองทัพรัสเซียโดยบริษัทที่ถูกแบนนั้นรวมถึง Inspur Group ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ในเครือของรัฐที่ได้รับประโยชน์จากการสร้างศูนย์ข้อมูลทั่วประเทศและบริษัทหลงซันผู้ผลิต CPU ของจีนโดยบริษัทหลงซันถือเป็นทางเลือกที่มีศักยภาพในอนาคตสำหรับชิปที่จะมาแทนที่ชิปของบริษัท Intel Corp ขณะที่บริษัท Inspur เป็นคู่แข่งโดยตรงกับเซิร์ฟเวอร์ที่ผลิตโดย HP Inc. และ Dell Technology Inc. และอีกหนึ่งบริษัทที่กระทรวงระบุถึงได้แก่ 4 Paradigm Technology ซึ่งเป็นยูนิคอร์นด้าน AI ที่กำลังมาแรงและได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในโลกเช่น Sequoia Capital และ Goldman Sachs Group ขณะที่บรรดาบริษัทของสหรัฐได้ถูกสั่งห้ามไม่ให้ส่งออกสินค้าไปยังบริษัทดังกล่าวโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลก่อนโดยรัฐบาลสหรัฐได้กล่าวถึงความกังวลที่เฉพาะเจาะจงสำหรับกลุ่มบริษัทเหล่านี้ซึ่งได้แก่การสนับสนุนการปรับปรุงกองทัพจีนให้ทันสมัยและการมีส่วนร่วมในโครงการขีปนาวุธ